ดีจัด
นี่อายสัญญาว่าสวัสดี
สบายดี
<laughs> ไปจังไดไกลแล้ววะ
อันนะฮะ
แม่
ยังบ่แล้วดอกเพราะว่าเพิ่นว่ามื้ออื่นจังสิแล้ว
สวัสดี เอฟ ซี ไอ้นะอืมเป็นจังไดรู้สึก
สบายดี ดีใจอยู่
ดีใจเนาะ
โดย
แม่นบ่ล่ะคนรอ
โอ้สบายดี
ว่าละคนเรา <laughs>
เอาไปจะได้บ่าวบัว
กะ ฮะ
อัปเดตทางน้องเบยบ่
แมนเอา
เอาดีดีดีสอยกันเด้อพุ่น
แมนเพราะว่าเฮาก็อยู่ใกล้กันนี่เด้
เออแม่นแหละแม่นแหละ
คิดว่าเพิ่นนอนอยู่พี่เลยนะ สบายดีสวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ก็ มาเบิ่งเพื่อนน้องอาเบยพี่น้องแล้วก็ทีมงานไอไอเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้เพิ่นก็กำลังเจาะน้ำมาดาดพี่น้อง นี่ก็ทีมงานเพิ่นเนาะนี่อายสัญญาว่าสวัสดี
สบายดีจัด สบายดี
<laughs> ไปจังไดไกลแล้ววะ
อันนะฮะ
แม่
ยังบ่แล้วดอกเพราะว่าเพิ่นว่ามื้ออื่นจังสิแล้ว
มืด
มื้ออื่นได้
ปาด
มื้อนี้บ่แล้วเพิ่นว่า เพิ่นเว้ามาดอกแต่บ่ฮู้ว่ามันสิฮอดน้ำหรือบ่
โอ้เขาว่าจังไดเขาว่าน้ำมัน
อีกสิบเมตร จังสิฮอด
หลายเติบเลยเนาะ
แม่ เอาถามว่าจักเม็ดจักฮอดน้ำยี่สิบเมตรเพิ่นว่าแสดงว่าเพิ่นเจาะแต่เพศนี่ก็หาได้อันสิบเมตร
สิบเมตร อีก
อันนี้ยังอีกสิบเมตรเพิ่นว่า
อีกสิบเมตร
แม่น
ปาด
ก็บ่แล้ว ให้เจ้าคิดเบิ่งไปสิสังว่าอันน้ำน้องสะหั้นนะ
นี่พี่น้อง
อันนี้มันสูงกว่าเท่าใดแหละเนาะ
เนาะ โอ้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  และอายเพิ่นสิเมื่อวะน่ะ
โอ้เพิ่นสิเมื่อแล้วบ่สิเมื่อแล้วบ่บ่พร
เมื่อแล้วปะ เมื่อเนาะอายเพิ่นกำลังสิ
เออก็มาเฮ็ดเลย
นี่น้องอาเบยหน้าอาเบยเนาะพี่น้อง เป็นยังไงอาเบยดีใจปะ สบายดี เอฟ ซี ไอ้นะอืมเป็นยังไงรู้สึก
สบายดี ดีใจอยู่
ดีใจเนาะ
โดย
มาแต่อาบน้ำมั้นี่
โดย
อยู่ไสอาบอาบอาบอยู่ไสเซ
อาบอยู่พู้นแหละ
อยู่เซป่ะ
บ่
อยู่เฮือนพี่น้องนี่ป่ะ
แม่น
โอ้ น้องอาเบยพี่น้องเนาะเพิ่นกะกำลัง เขากำลังเจาะน้ำมาด้านเนาะพี่น้องเนาะ
โดย
รู้สึกดีใจมันป่ะ
โดย
กะจังได้กะดีใจน้ำเพิ่นและหลายนะพี่น้องเนาะ นี่น้องอาเบยรอเลยเนาะตอนนี้เนาะ
โดย
รู้สึกว่ารอขึ้นพี่น้อง พอดีคืนนี้นอนในนี้หรือเปล่าคืนนี้
แม่น
พอดีแล้วจังนะบางทีคอยไปลิ้นน้ำจังนะ
ดินนำแหน่
อันนั้นก็อายเบาล่าเพิ่นพี่น้องเนาะ
แม่นบ่ล่ะคนรอ
โอ้สบายดี
เบาล่าคนเรา <laughs>
เอาไปจะได้บ่าวบัว
กะ ฮะ
อัปเดตทางน้องเบยบ่
แมนเอา
เอาดีดีดีสอยกันเด้อพุ่น
แมนเพราะว่าเฮาก็อยู่ใกล้กันนี่เด้
เออแม่นแหละแม่นแหละ
แม่น ก็คือทั้งสังบัวเพิ่นนี่ก็มีน้ำใจที่งดงามเพิ่นว่า
กะ
แม่นตัดตัดตัดโทษพี่เหรอบ่จักมื้อนี้
แม่
พี่ตลอด
แม่ฟรีเนาะ
แม่นทุก
กะ
คือสิดีแท้
คนจนจนบ่อยากกล้าไปพุ่นแหละ
อยากให้น้องเพิ่นรอ
โอ้ บ่กล้าไปบ่แล้วบ่เอาเงินเท่าใดก็บ่เอาเนาะ
หลายคน
บ่เอาเพราะว่า
เอา
ช่วยเหลือกันเนาะ
เอาช่วยเหลือ
อ่า
แม่น
กันขอบคุญขอบคุณอันทางกันทางบัวเนาะเอา
อืม แม่น
โดยโดย
โดย
จะได้ก็
โดยโดย
ไอ้
อ่า
ดีอกดีใจนำน้องอาเบยที่มีคนหักแพงหลายเนาะ
โดย
แม่น
โดย
ต่อไปก็สิอันให้เพิ่นอยู่เป็นที่เป็นทางแหละดีใจได้อมื้อนี้
อืมดีใจเนาะบ่าวบัวก็ดีใจนำ
อ่ะ
เอาจังได๋ก็บ่บัวก็ซองๆน้องเพิ่นแน่อยู่ไกลเด้อ
น้องเพิ่น แม่นเพราะว่าเราก็สิไปเยี่ยมตลอดแหละน้องเพิ่นอยู่นี่
แม่นเพราะว่าบ่เฮามันอยู่ไกลเนาะทุก
แม่นแม่นแม่น
โดย
คนเนาะ
เออ
ก็คือทางบ่าวสัญญานี่ก็ได้มาแต่มื้อเดียวนี่บางที
โดย
เพราะว่าด้นๆจึงสิได้มาเถื่อเด้เพราะว่าสิเร่งทางนั้นให้มันแล้วไวหั้นนะบ่ล่ะ
โอ้ โดยโดยก็สิไปมื้อนี้ก็สิเข้าไปแวะถ่ายนำ
โดยโดย
โดยโดยโดย
มื้อก็สิได้กลับอยู่
บ่ล่ะสิได้กลับบ่มื้ออื่น
แม่นไม่ได้กลับอยู่
ผู้นี้พร้อมกันกลับซะเนาะ
เออเฮาก็ถ่ายหยังให้มันจ่ายเงินค่าน้ำบาดาลหยังมันเสร็จเรียบร้อยแล้วกลับเลย
โอ้โดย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 
คิดว่ามื้ออื่นจั่งแล้วนี่เนาะ
แม่นมือ
มื้ออื่นมื้ออื่น
เพราะว่าอีกสิบเมตรเพิ่นว่า
อีกสิบเมตร
เออ
ป๊า
เอาพี่น้องเอ้ย
ด
เพราะว่าบ่าวสัญญาสัมภาษณ์เพิ่นกี้นี่
เออ
โดยโดย
โอ้คันยังอีกสิบเมตรนี่ยังอีกดน
ยังดนเด้
ยังดน
โดยโดยโดยยังบ่ธรรมดาเนาะ
มัน
ยังบ่ธรรมดา
บ่ธรรมดา
ฮักฮักฮักได้สามสิบผมว่าสี่สิบเมตรเนาะ เออโอ้ก็ถือว่าอีกชั่วโมงหนึงพู้นแหล้วเนาะ
โอ้
เอาโอเคโอเค
กว่าเด้เนาะ
แต่บ่ฮู้ว่าเพิ่นสินอนในไส
อันนี้บ่ เพิ่นก็นี่นะเฮือนเขาเจ้านี่
มันพอเฮือนเฮือนพี่น้องเพิ่นทำนี้
โอ
เฮือนพี่น้องเขาก็มีนะนี่
้เพิ่นมีเฮือนพี่น้องเนาะ
แม่นแม่นแม่น
แม่น
ก็เพิ่นก็ได้แล่นขึ้นเนาะ
แม่น
ปืนก็มาใหม่
บางทีเพิ่นสินอนนี่ก็ได้ใช่ไหมยัง
โดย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 โอ้นอนนี่แฮ่งดีแล้ว
ก็นอนอู่นอนหยังก็ได้นี่
เพราะว่าบ่าวสัญญาก็สินอนนี่คือกัน
นอนในนี่คือกัน
แม่น บืนสิกลับแต่เช้าเด้
มื้อสิกลับเนาะโอ
แม่นคัน้จะกลับตอนนี้ก็บ่ค่ำเนาะแต่ว่ายังสิอัปเดตให้พี่ๆน้องๆเบิ่งอีกตอนเช้าหั้นนะ
โดยโดย ก็มีแต่บางทีก็บ่าวบัวก็สิไปเล่นน้ำจังเนาะ
โอ้มาลิ้นน้ำในเด้อบ่บัวเด้อ
แม่
เพราะว่าพ่อมีหมู่เว้าพื้น
โดยโดย
ก็ว่าแม่น
เพราะว่ามันอยู่ใกล้กันเด้นี่เด้เฮือนบ่าวบัวก็
โอ
รักเครือข่ายนี่ก็
้โดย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 
โอ้คักมื้อนี้เนาะ
แม่น
ไปพี่น้องไปเบิ่งเพิ่นกำลังเจาะธรรมดาเนาะ <coughs> คือเฮือนน้องอาเบยพี่น้องเนาะ มื้อเช้านี่เราก็ คิดว่าเพิ่นนอนอยู่พี่เลยนะ <coughs> ไปไปเบิ่งพี่น้อง โอ้พี่น้องนี่ คักแล้วพี่น้องเนาะแบบนี้เนาะ เพิ่นนอนอยู่นี่เลยเพิ่นก็คือสิได้นอนกับทีมงานเนาะพี่น้องทีมงานสายบุญเพิ่นเนาะ แต่สามคนนี่ก็นอนได้อยู่เด้อพี่น้อง ว้านพี่น้องเนาะ เป็นจังได ใกล้สิฮอดแล้วว่าหนาว ยังจักเม็ด
โอ้สิบเมตร
ปอมื้ออื่นเพิ่นน่ะจังแล้วเนาะ คิดว่า
ว้า
<laughs> เพิ่นเจาะน้ำบาดาลเนาะ ยังสิบเมตรค่อนข้างยังดนเลยเนาะ โอ้นี่พี่น้องอายเพิ่นกำลังเจาะน้ำบาดาลเนาะพี่น้อง เห็นบ่พี่น้องวิธีกะเจาะน้ำบาดาลเนาะ ดิน บ่ธรรมดาเด้พี่น้องเพิ่นเจาะเนาะ อันนี้ก็น้องสะพี่น้องเนาะ น้ำเนี่ยมันไล่ไปทางพุ่นเนาะ
ฮะ
ว่าน้ำเนี่ยมันไล่กลับบ่เลยจังได
อืม
เออ โอ้มา
น้ำมูลเว้นเด้
โอ้ โอ้
น้ำลงก็มีก็มูลก็มี
เนาะ กระสันก็มันไล่ไปก็เบิดเนาะซ้ำ <laughs> เออน้องอาเบยเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวน้องอาเบยเพิ่นก็ ประมาณนี้พี่น้องเนาะนี่ เฮาก็มาอัปเดตคือเก่าพี่น้องเนาะเพราะว่าเฮาก็ อยู่ไกลกันพี่น้อง บ่าวบัวก็ สิไปอัปเดตคือเก่าพี่น้องอัปเดตให้น้องเพิ่นเนาะ ใส่เอาตะไว้ โซลาร์เซลล์เพิ่นมีโซลาร์เซลล์ได้พี่น้อง มืดนะ เออนี่เพิ่นกำลังตั้งโซลาร์เซลล์เนาะ เพื่อนบ่าวบัวก็อยู่พุ่นเนาะพี่น้องเนาะ
เออ
โอเคเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้บ่าวบัวก็ มาเบิ่งอัปเดตเนาะพี่น้องเนาะอัปเดตการเจาะบาดาลของน้องอาเบยแล้วก็อ้ายๆเพิ่นพี่น้องเนาะ นี่
นะสบายดี
นี่สวัสดี
กลับแล้วบ่สั่งบัว
ฮะ
สิกลับแล้วบ่
สิกลับแล้ว
โอ้โดยโดยโดย
เอามาเบิ่งแล้วก็
แม่น คือบ่าวสัญญากับมืออื่นพุ่นละจังสิได้กลับ
วันนี้ โดยโดย
บางทีก็นอนเฮือนพี่น้อง
โดย
ทางเบิ่ง ตามสถานการณ์
<coughs> มีหยังขาดเรือก็บอกได้
โอ้โดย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 
เฮาก็
จังได้ก็ขอบใจสามบัวหลายๆ
โดย ก็อายเพิ่นก็คือสิได้นอนนี่เนาะ
แม่น
แม่นแม่นแม่น
บางทีเฮาก็สิไปลิ้นน้ำจังหน่อย
เออ
โอ
ลิ้นแล้วก็เมื่อ
ดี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 ้
โดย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 มาเล่นน้ำแหน่เด้อ
โดย
เออ
มาเล่นน้ำแหน่
เพราะว่ามันก็ไม่ในก็เงียบๆนะ
แม่
เออ
เงียบ
แม่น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 
<laughs> อายเพิ่นเนาะ
มาดีกันเด้อ
พอดีแล้วบัดนี้มาอัปเดตเรื่อยๆเนาะ
เออแม่นได้ได้ได้
เพราะว่า เพื่อนบ่าวบัวก็ใกล้ๆกันนี่ ก็สิประมาณนี้พี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวบัวเด้อพี่น้องเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวบัวในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปพี่น้องเนาะ บ๊ายบายพี่น้อง นี่เพิ่นกำลังเจาะเนาะ